ใบไม้เป็นโรงงานสร้างอาหารของพืช แค่อยู่ในที่ที่มีแสงอาทิตย์ก็สร้างอาหารได้ แต่พืชสร้างอาหารจากแสงอาทิตย์อย่างเดียวไม่ได้ ด้านหลังใบจะมีรูเล็กๆเพื่อดูดอากาศเข้าไป ใบไม้ใช้คาร์บอนไดออกไซด์สร้างอาหาร คาร์บอนไดออกไซด์คือก๊าซที่เราหายใจออกมา พืชยังต้องการน้ำ
Leaf
ใบไม้สะสมพลังงานจากแสงอาทิตย์ เพื่อทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์กับน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ นั่นคือการสังเคราะห์แสง ลองมาดูใกล้ๆ เป็นสีเขียว เพราะมีคลอโรฟิลล์ ซึ่งทำหน้าที่ดักจับพลังงานแสงอาทิตย์เอาไว้
traps the light's energy.
ในเซลล์พืชจะมีคลอโรพลาสต์
Green chloroplasts.
ซึ่งทำหน้าที่เป็นโรงงานผลิตอาหาร
Factories.
เมื่อทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ จะได้อาหารของพืช น้ำตาล กลูโคส กับออกซิเจน พืชจะปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมา ก๊าซที่เราใช้หายใจ
Leaves give out oxygen, the gas we breathe in.
ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง คลอโรฟิลล์สลายตัวไป นั่นคือเหตุผลว่าทำไมใบไม้ไม่เป็นสีเขียว ใบไม้คือโรงงานสร้างอาหารและออกซิเจนที่จำเป็นสำหรับโลกของเรา